สวัสดีเช้าวันที่ 18 ตุลาคม 2566 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขัน พร้อมทั้งอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติกันครับ โดยวันนี้ก็มีการลงอุ่นเครื่องกันหลายคู่ คู่แรกญี่ปุ่น เอาชนะตูนิเซียไปได้2-0 เกาหลีใต้ถล่มเอาชนะเวียดนามไปได้ด้วยสกอร์6-0 มาซิโดเนียชนะอาร์เมเนียไป3-1 มาเลเซียแพ้ให้กับทาจิกิสถานไป0-2 ซาอุดีอาระเบียแพ้ให้กับมาลีไป1-3 เอสโตเนียเสมอกับทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์1-1 แอลเบเนียเอาชนะบัลแกเรียไปได้2-0 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เอาชนะเลบานอนไปได้2-1 บาเรนชนะฟิลิปปินส์1-0 กินีเสมอกับกาบองไป1-1 มอริเตเนียแพ้บูกินาฟาโซไป1-2 ออสเตรเลียเอาชนะนิวซีแลนด์ไปได้2-0 ฝรั่งเศสเอาชนะสกอตแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์4-1 ไอวอรี่โคสต์เสมอกับแอฟริกาใต้ไป1-1 และคู่สุดท้ายเป็นทางกาตาร์แพ้ให้กับอิหร่านไป0-4 ครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่มกันครับ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม 4 คู่แรกอังกฤษเปิดบ้านเอาชนะอิตาลีไปได้3-1 และมอลตาแพ้ให้กับยูเครนไป1-3 และสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม 4 ล่าสุด จ่าฝูงเป็นอังกฤษที่มี 16 คะแนน อันดับ 2 ยูเครนมี 13 คะแนน อันดับ 3 อิตาลี 10 คะแนน อันดับ 4 นอร์ทมาซิโดเนีย 7 คะแนน และอันดับ 5 มอลตายังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม G กันครับ คู่แรกเซอร์เบียเอาชนะมอนเตเนโกรไปได้3-1 และลิทัวเนียเสมอกับฮังการีไปด้วยสกอร์2-2 ครับ และสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม G ล่าสุด จ่าฝูงเป็นฮังการีที่มี 14 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 เซอร์เบีย 13 คะแนน อันดับ 3 มอนเตเนโกร 8 คะแนน อันดับ 4 ลิทัวเนีย 6 คะแนน และอันดับ 5 บัลแกเรียมีเพียง 2 คะแนนครับ และปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม H กันครับ คู่แรกฟินแลนด์แพ้คาซัคสถานไป1-2 ซานมาริโนแพ้เดนมาร์กไป1-2 และไอร์แลนด์เหนือแพ้สโลวีเนียไป0-1 และสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม H ล่าสุด อันดับ 1 เป็นสโลวีเนียมี 19 คะแนน อันดับ 2 เดนมาร์กมี 19 คะแนนเท่ากันครับ อันดับ 3 คาซัคสถานมี 15 คะแนน อันดับ 4 ฟินแลนด์ 12 คะแนน อันดับ 5 ไอร์แลนด์เหนือมี 6 คะแนน และอันดับ 6 ซานมาริโนเป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีคะแนนในกลุ่มนี้ครับ เรามาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเพื่อหาทีมเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 2 ซึ่งนัดนี้จะเป็นการแข่งขันนัดที่ 2 ครับ คู่แรกมาเก๊าเสมอกับพม่าไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 และรวมผล 2 นัดเป็นทางพม่าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 1 คู่ต่อมาเป็นไต้หวันเอาชนะติมอร์เลสเตไปได้ 3 ประตูต่อ 0 และเป็นทางไต้หวันผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ บังกลาเทศเอาชนะมัลดีฟไปได้ 2 ประตูต่อ 1 และเป็นบังกลาเทศผ่านเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม 3-2 สิงคโปร์เอาชนะกวมไปได้ 1 ประตูต่อ 0 และรวม 2 นัดเป็นสิงคโปร์ที่ผ่านเข้ารอบไปด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 ลาวแพ้ให้กับเนปาลไป0 ประตูต่อ 1 และรวม 2 นัดเป็นเนปาลเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ภูฏานเอาชนะฮ่องกงไปได้ 2 ประตูต่อ 0 แต่รวมผล 2 นัดเป็นทางฮ่องกงผ่านเข้ารอบไปด้วยสกอร์ 4 ประตูต่อ 2 ปากีสถานเอาชนะกัมพูชาไปได้ 1 ประตูต่อ 0 และเป็นทางปากีสถานที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อินโดนีเซียถล่มเอาชนะบรูไนไปได้ 6 ประตูต่อ 0 และเป็นอินโดนีเซียที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อัฟกานิสถานบุกไปเอาชนะมองโกเลียไป 1 ประตูต่อ 0 และรวมผล 2 นัดเป็นอัฟกานิสถานที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไป และคู่สุดท้ายเป็นศรีลังกาเสมอกับเยเมนไป 1 ประตูต่อ 1 และรวมผล 2 นัดเป็นทางเยเมนผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์ 4 ประตูต่อ 1 ครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรรุ่น U21 รอบแบ่งกลุ่มกันครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม A คู่แรกลัตเวียเอาชนะตุรกีไปได้ 2 ประตูต่อ 1 และอิตาลีเอาชนะนอร์เวย์ไปได้ 2 ประตูต่อ 0 และสรุปตารางคะแนนในกลุ่ม A อันดับ 1 จะเป็นไอร์แลนด์ที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 และ 3 เป็นอิตาลีและลัตเวียที่มี 7 คะแนนเท่ากันครับ อันดับ 4 เป็นนอร์เวย์มี 6 คะแนน อันดับ 5 ตุรกีมี 3 คะแนน และอันดับ 6 ซานมาริโนยังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม B กันครับ คู่แรกสเปนบุกไปเอาชนะคาซัคสถานไปได้ 4 ประตูต่อ 0 และฮังการีแพ้ให้กับเบลเยียมไป0 ประตูต่อ 1 และสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม B จ่าฝูงเป็นสเปนที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 เบลเยียมมี 9 คะแนนเช่นกันครับ อันดับ 3 สกอตแลนด์มี 6 คะแนน อันดับ 4 ฮังการีมี 6 คะแนน ส่วนอันดับ 5 และ 6 เป็นคาซัคสถานและมอลตาที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม C กันครับ คู่แรกจอร์เจียเสมอกับสวีเดน 0-0 มอลโดวาเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียไป 2 ประตูต่อ 1 และยิบรอลตาแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไป0 ประตูต่อ 5 และสรุปตารางคะแนนในกลุ่ม C จ่าฝูงเป็นเนเธอร์แลนด์ที่มี 12 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 สวีเดนมี 7 คะแนน อันดับ 3 จอร์เจียมี 7 คะแนน อันดับ 4 มอลโดวามี 6 คะแนน อันดับ 5 นอร์ทมาซิโดเนีย 3 คะแนน และอันดับ 6 ยิบรอลตายังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม D กันครับ คู่แรกบัลแกเรียเสมอกับโคโซโวไป1ประตูต่อ1และโปแลนด์ถล่มเอาชนะเอสโตเนียไปได้5ประตูต่อ0ครับ และสรุปตารางคะแนนกลุ่ม D จ่าฝูงเป็นโปแลนด์มี 9 คะแนน อันดับ 2 เยอรมนีมี 6 คะแนน อันดับ 3 บัลแกเรียมี 5 คะแนน อันดับ 4 โคโซโว 4 คะแนน อันดับ 5 เอสโตเนียมี 1 คะแนน และอันดับ 6 อิสราเอลยังไม่มีคะแนนครับ มากันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม E กันครับ คู่แรกแอลเบเนียเอาชนะมอนเตเนโกรไปได้2ประตูต่อ0 อาร์เมเนียเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ 0-0 และโรมาเนียเอาชนะฟินแลนด์ไปได้1ประตูต่อ0 และสรุปตารางคะแนนในกลุ่ม E อันดับ 1 เป็นแอลเบเนียมี 9 คะแนน อันดับ 2 สวิตเซอร์แลนด์มี 7 คะแนน อันดับ 3 โรมาเนียมี 6 คะแนน อันดับ 4 และ 5 เป็นฟินแลนด์และมอนเตเนโกรมีทีมละ 3 คะแนน ส่วนอันดับ 6 เป็นอาร์เมเนียมีเพียง 1 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลการแข่งขันในกลุ่ม F ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกัน 1 คู่ และผลเป็นอาเซอร์ไบจันเอาชนะลักเซมเบิร์กไปได้3ประตูต่อ2 และสรุปตารางคะแนนในกลุ่ม F ล่าสุด อันดับ 1 เป็นยูเครนมี 9 คะแนน อันดับ 2 และ 3 เป็นอังกฤษและเซอร์เบียมีทีมละ 6 คะแนน อันดับ 4 5 และ 6 เป็นอาเซอร์ไบจันลักเซมเบิร์กและไอร์แลนด์เหนือมีทีมละ 3 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม G คู่แรกโครเอเชียเอาชนะเบลารุสไปได้2ประตูต่อ0 โปรตุเกสเอาชนะกรีซไป2ประตูต่อ0 และอันดอร่าแพ้ให้กับหมู่เกาะแฟโรไป0ประตูต่อ1 และสรุปตารางคะแนนกลุ่ม G อันดับ 1 โปรตุเกสมี 12 คะแนน อันดับ 2 และ 3 เป็นโครเอเชียและหมู่เกาะแฟโรมีทีมละ 7 คะแนน อันดับ 4 กรีซมี 5 คะแนน ส่วนอันดับ 5 และ 6 เป็นทางอันดอร่าและเบลารุสมีทีมละ 3 คะแนนครับ และมาต่อกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม H กันครับ คู่แรกสโลวีเนียเอาชนะออสเตรียไป1ประตูต่อ0 และฝรั่งเศสถล่มเอาชนะไซปรัสไปได้ถึง9ประตูต่อ0 และสรุปตารางคะแนนกลุ่ม H ล่าสุด อันดับ 1 เป็นฝรั่งเศสมี 9 คะแนน อันดับ 2 สโลวีเนียมี 9 คะแนนเช่นกันครับ อันดับ 3 ออสเตรียมี 4 คะแนน อันดับ 4 เป็นไซปรัสมี 1 คะแนน ส่วนอันดับ 5 เป็นบอสเนียยังไม่มีคะแนนครับ และปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันในกลุ่ม I กันครับ คู่แรกลิทัวเนียแพ้ไอร์แลนด์ไป0ประตูต่อ1 และสาธารณรัฐเช็กเสมอกับเดนมาร์กไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 และสรุปตารางคะแนนในกลุ่ม I จ่าฝูงเป็นไอร์แลนด์มี 6 คะแนน อันดับ 2 และ 3 เป็นทางเวลส์และเดนมาร์กมีทีมละ 5 คะแนน อันดับ 4 สาธารณรัฐเช็กมี 2 คะแนน และอันดับ 5 เป็นลิทัวเนียยังไม่มีคะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ รุ่น U19 กันครับ คู่แรกฝรั่งเศสเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป3ประตูต่อ3 โครเอเชียแพ้บัลแกเรียไป3ประตูต่อ4 เนเธอร์แลนด์เอาชนะเบลเยียมไปได้5ประตูต่อ1 ตุรกีเอาชนะแอลเบเนียไปได้1ประตูต่อ0 เดนมาร์กเสมอกับออสเตรเลียไป2ประตูต่อ 2 และคู่สุดท้ายเป็นทางเอสโตเนียแพ้ให้กับกรีซไปด้วยสกอร์0ประตูต่อ 3 ครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ